อ่ะเดิน เดินไปเดินไปที่รถ จำรถเราได้ไหมเนี่ย จำรถได้ไหมครับ เต้ยจำรถได้ไหม อยู่ไหนเอ่ย รถอยู่ไหน ไม่ใช่แล้วมานี่เลย <laughs> ดูเขาลืมครับ ดูเขาลืมเนี่ยวันนี้มันไม่เอารถใหญ่มานะครับ เขาไปตามหารถใหญ่เฉยเลย ที่จริงวันนี้เอามอไซค์มา ไปแล้ว ไปไหนเราไม่รู้ อืมลืมเลยครับลืมกระทั่งรถเอารถมา นี่เด็กพวกนี้จะไม่ค่อยจำครับ นู่น เด็กมองหา ยืนมองหารถอยู่นู่น เดี๋ยวมองหาอยู่นู่น เกม เดี๋ยวเขาก็มา นู่น นี่นะครับต้องตามทุกวิธีก้าวเนี่ย เด็กพวกนี้ ถ้าปล่อยไปก็ หาไม่เจอเลย อืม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  มองหน้าแล้ว อืมอืมอืมมองหา มองหารถใหญ่นะครับ เขานึกว่าเอารถใหญ่มา วันนี้จะเจอไหมเนี่ย เอา ดูนะครับ วนหารถนะครับตอนนี้ สงสัยต้องไปตามตามมาแน่ครับ นั่นนะ โอ้ยเนาะ กำลังตามหารถ เดินวนเวียนอยู่เนี่ย คอปเตอร์ไปไหนคอปเตอร์ พ่อกลับก่อนนะ รถเราอยู่ไหน มานี่มานี่มาหาพ่อนี่ ไหนรถเราอยู่ไหน คอปเตอร์หาอะไร ฮะ คอปเตอร์หาอะไรพ่อถาม คอปเตอร์หาอะไร หาอะไร เอาถือเอา หาอะไรครับ หาอะไร หาอะไรบอกพ่อดิ หาอะไร ฮะ รถเอาเอารถอะไรมาวันเนี้ย
รถเอาไป
ไม่วันนี้ขี่รถอะไรมา
รถกระบะมาครับ
รถกระบะที่ไหน รถกระบะที่ไหนครับ คอปเตอร์ขี่รถอะไรมาวันเนี้ย
มอเตอร์ไซค์
เออมอไซค์แล้วมาหาอะไร มอไซค์จอดอยู่ไหน คอปเตอร์มานี่ มอไซค์จอดอยู่ไหน ไม่ใช่ คอปเตอร์ลืมอีกแล้วนะครับ ตั้งสติดีๆ เนี่ยพ่อขี่มาขี่มาทางนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้พ่อเลี้ยวเข้าตรงไหน อ่าเลี้ยวเข้าตรงไหน พ่อเลี้ยวเข้าตรงไหน ฮะ เลี้ยวเข้าตรงไหนครับ ไปไปหาดู จะหารถเจอไหม ไปดิ หารถเจอไหมครับ ไปไหนอ่ะ รถอยู่ไหน หาให้เจอนะหาให้เจอนะ คอปเตอร์เดินไปดูดิรถอยู่ไหน จำได้ไหมครับ เนี่ยพ่อขับขับเข้าตรงไหน เข้ามาทางนี้ ทางนี้ อ้าวอ้าวจำได้ยัง จำได้ยัง ไปอีกเดินไปอีก เดินไปอีก อยู่ซ้ายมือหรือขวามือ พ่อจอดอยู่ซ้ายมือหรือขวามือครับ อยู่ซ้ายมือหรือขวามือไปดูดิ อ๋อ จะเจอไหมรถอ่ะ ซ้ายมือหรือขวามือไปดู จำรถตัวเองได้ไหม จำรถตัวเองได้ไหม จำได้ยัง จะไปไหนอ่ะ รถตัวเองอยู่ไหน รถตัวเองอยู่ไหน
รถตัวเอง อยู่
อยู่ไหนไปดูดิ เออแล้วไปหาทำไมตรงนู้น ฮะ หาหาที่ไหน จำได้ยังใช่ไหม
ใช่
เออแล้วแล้วเดินไปทำไมลูก เดินไปทำไมไกลจัง ฮะ